เจ้าชายสิทธัตถะ มีความสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง มีข้าราชบริพาร มี ราชทรัพย์ มากมาย เรียกว่ามีความสมบูรณ์พูนสุข แถมยังมีปราสาทสามฤดู เท่าที่เราทราบพุทธประวัติ ปราสาทนั้นน่ะ ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนอย่างกับ สิ่งที่กักขังเจ้าชายไว้ เราอาจจะมองดูว่าปราสาทนี้พระราชบิดา สร้างขึ้นมาเพื่อให้เจ้าชายเนี่ยได้สุขสบายจะได้ไม่ ไม่ไปคิด ในการที่จะออกบวช แต่ถ้าเราเปรียบเทียบว่า ปราสาทนั้นเป็นตัวกัก เจ้าชายไว้ กักเจ้าชายไว้ หลังที่หนึ่งก็คือ ให้แก่ หลังที่สองก็คือ ให้เจ็บ หลังที่สามก็คือให้ตาย วนเวียนอยู่ในปราสาทนี้แหละ อันนี้ก็เป็นแง่คิดอีกแง่คิดหนึ่ง แต่สิ่งที่ กักขังเจ้าชายไว้ ไม่อาจจะกักขังเจ้าชายไว้ได้ตลอด เพราะมี สิ่งที่สอดแทรกเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่พระองค์ได้ พบเห็นสมณะ การได้เห็นสมณะได้เห็นความสงบ ได้เห็นความสันโดษ ของสมณะ ก็ทำให้พระองค์คิดว่า สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่พระองค์ปรารถนา ปรารถนาอะไร ปรารถนาเพื่อให้ สิ่งที่พระองค์มุ่งหวังเนี่ย ประสบความสำเร็จ เมื่อพระองค์ ออกบวชแล้ว พระองค์ก็มาทรมานร่างกาย แต่เท่าที่เราทราบก็ถึงหกปี แต่แต่จะหกปีจริงหรือไม่ไม่หกปีจริงก็ไม่มีการยืนยัน แต่รู้แต่ว่าในหกปีนี้แหละ พระองค์ก็ อยู่ในการ ทรมานพระวรกาย ถ้าเราดูชีวิตของคนเราเนี่ยมันสุดโต่ง อยู่สองขั้วนี้แหละ ก็คือ ขั้วที่เสพสุขขังให้เรา วนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร อีกขั้วหนึ่งก็คือ ต่อต้านสิ่งที่ตนเองเคยได้รับ เราจะเคยได้ยินนะลูก เศรษฐีไม่ยอม ไม่ยอมอยู่ในความ สุขสบายแล้วก็มา หาความเดือดร้อนให้กับตัวเอง ใช่ไหม อาจจะ เสพสุขนั่นแหละแต่ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองโดยวิธีการบางอย่าง เช่นขับรถเร็วบ้าง หรือว่าดื่มเหล้า มีเรื่องมีราวอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็น เป็นการเปรียบเทียบได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่เป็นสุดโต่งนี่แหละหาได้ทำให้ เจ้าชายเนี่ย สามารถที่จะ บรรลุเป้าหมาย แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยเป็นสมณะแล้วนะ เป็นนักบวชแล้วเนี่ย ยังตกอยู่ในหลุมพราง ในการที่ทรมานร่างกายของตัวเองตามความเชื่อความนิยมของคนในยุคนั้นที่เป็นนักบวช ต่อเมื่อพระองค์เนี่ยพิจารณา จนเข้าใจถึง ความเป็นจริงแล้ว พระองค์ปล่อยวางหมดทุกอย่าง นั่นแหละพระองค์จึง ค้นพบ ที่เราเรียกว่านิพพาน สิ่งที่มันใกล้ตัวเรามากที่สุด คือสามอย่างนี้แหละ ที่เราไม่ได้เฉลียวใจ ประสาทก็อยู่ใกล้ตัวเรากักขังให้เรา อยู่ในความทุกข์ เพราะเราปฏิเสธความแก่ ความเจ็บแล้วก็ความตาย เราปฏิเสธคนรอบข้างเราไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายด้วย จะให้เขาอยู่กับเราไปตลอด นี่คือประสาทที่กักขังเราไว้ให้เราทุกข์ทรมานอยู่ ส่วนในเรื่องของการ ทรมานในในการใช้ชีวิตต่างๆนั้นน่ะ คนจำนวนหนึ่งก็ได้รับผลของความทุกข์ทรมาน จากการที่ตัวการกระทำของตัวเอง แต่สิ่งที่ ใกล้เราอีกอย่างหนึ่ง ก็คือนิพพาน ทำอย่างไร ให้ที่มันรกๆเนี่ยที่เปรียบเทียบเหมือนบ้านที่รกๆเนี่ย ให้มันโล่ง ก็โยนมันทิ้ง โอ้ยทำไมคนนั้นต้องทำอย่างนั้น นี่ก็คือเราเอา ความรกของคนอื่นมาไว้ในตัวเราทำไมเขาไม่ทำ ตามเราที่เราคิด ก็ดึงให้เรารก ช่างหัวมัน ใช่ไหมเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ไหมเอา ความทุกข์ทางใจทั้งหลายทั้งแหล่ ที่เกิดจากความพลัดพรากก็ดี ความสูญเสียก็ดี สลัดออกไป นิพพาน นิพพานคือ ความเป็นจริง ที่เรา มีได้ตลอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นิพพานที่เป็น จริงเล็กๆเล็กๆแล้วเราทำได้ตลอด นั่นแหละจึงเป็นนิพพานที่สมบูรณ์ ก็หวังว่าตื่นขึ้นมา สักวันหนึ่ง โลกนี่มัน สดชื่นกว่าที่เราเคย เคยตื่นขึ้นมาแล้วก็งวงเงียงวงเงีย นะครับ อาจเจริญพรนะเจริญพร